โอเคขึ้นแล้วครับ
เหมือนเสียงยังไม่ค่อยโอเคป่ะหรือว่ายังไง
แต่ใจโอเคแล้ว
<laughs> น้องส้มไม่เพิ่มใจ
นิดหน่อย คอแดง น้อย
พักผ่อนน้อยเอ๊ะเหมือนได้หยุดหลายวันนะทำไมยังพักผ่อนน้อยอยู่อีก
หนักไปหน่อย
อะไรนะ
ฟิตเนสหนักไปหน่อย
อ๋อ
64ครับ
โอเคแล้ว อย่าผอมมาก ผอมมากเดี๋ยวจะไม่สบาย นานๆเจอ ขอถ่ายวิดีโอ
พี่นิก
ค่ะ
ถ่ายรูปให้หนูบ้าง
ได้